ถามเด็กๆว่า ปากกาน้ำเงิน เป็นวัตถุที่มีแสงสว่างในตนเองไหมคะ
ไม่
ไม่เนาะทำไมเราถึงมองเห็นปากกาด้ามนี้ได้เพราะ
กำเนิดแสง
เพราะมีแหล่งกำเนิดแสงและมันมองเห็นได้เพราะอะไร
มันมากระทบเข้าปากกาแล้ว
เอาต้องบอกก่อนแสงจากไหนคะ
แสงจากดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์คือ
แหล่งกำเนิดแสง
แล้วยังไงต่อ
มันมากระทบเข้าปากกา
มาตกกระทบที่ไหนนะ
ตกกระทบเข้าตาเอ้ยมันตกกระทบเข้าปากกา
ปากกาแล้วยังไงนะ
กระทบเข้าตา
เดี๋ยวฟังเพื่อนคนนี้
สะท้อนเข้าตา
เอาใหม่อธิบายใหม่ลูก
ดวงอาทิตย์
แหล่งกำเนิดแสงเราใช้คำว่าแหล่ง
กำเนิดแสง เดินทางมาเป็นเส้นตรงมาตกกระทบที่ปากกาแล้วสะท้อนเข้าตาเรา
สะท้อน ว่าสิ่งที่เอามากั้นระหว่าง ทางเดินของแสงก็คือแหล่งกำ กับตาของเราสิ่งที่เอามากั้นระหว่างทางเดินของแสง ระหว่างแหล่งกำเนิดแสงกับตาเราเราเรียกว่า
ตัวกลางของแสง
ตัวกลางของแสงใช่ไหมคะซึ่งวันนี้ตัวกลางมีกี่ชนิดคะ
สามชนิด
หนึ่งคือ
แผ่นใส
สองคือ
แผ่นผ้า
แผ่นพลาสติกฝ้าสามคือ
แผ่น
แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดคำถามถามต่อว่าเอ๊ะ สิ่งใดที่เอามากั้นทางเดินของแสงหรือตัวกลางใดที่เราเอามากั้นแล้วเรามองเห็นเทียนไขได้ชัดเจนที่สุด
แผ่นใส
อะไรคะ
แผ่นใส
แผ่นใสเลยสิ่งใดที่เราเอามากั้นระหว่างทางเดินของแสงและ ปรากฏว่ามองเห็นได้ ไม่ชัดเจนเห็นอยู่แต่เห็นไม่ชัดเจนคือ
แผ่นพลาสติกฝ้า
อะไรนะคะ
แผ่นพลาสติกฝ้า
แผ่นพลาสติกฝ้าและสิ่งใดที่เราเอามากั้นทางเดินของแสงแล้วปรากฏว่ามองไม่เห็นเทียนไขเลย
แผ่น
แผ่นอะไรนะคะฟิวเจอร์บอร์ดอ้าวตอนนี้เด็กๆรู้แล้วว่า สิ่งที่เรามากั้นทางเดินของแสงหรือที่อยู่ตรงกลางระหว่างแหล่งกำเนิดแสงกับตาของเราเรียกว่า
ตัวกลางของแสง
อ้าวดังนั้นวันนี้ตัวกลางมีกี่ชนิดลูก
สามชนิด
อ้าวฟังตอนนี้แม่ครูจะตั้งชื่อให้เขาแล้วนะ ตัวกลางชนิดที่หนึ่ง ที่เรามากั้นทางเดินของแสงแล้วมันมองเห็นทำไมคะ ชัดเจนไหม ชัดเจนไหมคะมองเห็นหน้าแม่ครูชัดเจนไหมคะ
ชัดเจน
สวยไหมคะ
สวย
ดังนั้นถ้ามองเห็นได้ชัดเจนตัวกลางนี้เราให้ชื่อเขาว่าตัวกลางโปร่งใสพูดตามค่ะ
ตัวกลางโปร่งใส
ใสไหม ชัดไหม ชัดอันนี้ชื่อว่าตัวกลางเลยนะคะ
ตัวกลาง
โปร่ง โปร่ง
ใส
โปร่ง โปร่งใสใสติ่งลิงมองเห็นหน้ากันชัดเจนเลยใช่หรือไม่ ต่อไปตัวกลางที่สอง ที่เอามากั้นทางเดินของแสง แล้วมองเห็น ชัดเจนบ้าง แต่ชัดเจนทำไมคะ
มันเป็นแบบดวง
เห็นแบบมัวมัวใช่ไหมลูก อันนี้ว่าเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางโปร่ง ตัวกลางโปร่ง โปร่ง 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 และ สิ่งที่เอามากั้นทางเดินของแสงแล้วปรากฏว่าแสงเดินทางผ่านไม่ได้เลยเอามากั้นตอนนี้เห็นหน้าคุณครูไหมคะ
ไม่
เห็นหน้าคุณครูไหมคะ แสดงว่าแสงเดินทางผ่านได้ไหมคะเนี่ย
ไม่
อันนี้เราเรียกว่า
เจสก็ต่อ
วัตถุทึบแสงเรียกว่าอะไรนะคะ
วัตถุอบแสง
วัตถุทึบแสงเรียกว่าอะไรนะคะ
วัตถุทึบแสง
ทำมาจาก อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
กระเบื้อง
กระเบื้องเอ๊ะ ตอนนี้กระเบื้องกั้นระหว่างแหล่งกำเนิดแสงคือดวง
อาทิตย์
มายังตาเราใช่ไหม เอ๊ะกระเบื้อง เป็นตัวกลางชนิดใด
ชนิดกำเนิดแสง
กระเบื้องเป็นตัวกลางชนิดใด เอา
ชนิดโปร่งแสงค่ะ
ถ้าโปร่งแสงแสงเป็นเลยเป็นยังไง เป็นตัวกลางชนิดไหนคะ เพราะอะไรคะตอนนี้
เพราะว่า เรามองไม่เห็น
เรามองไม่เห็นเลยคะแสงเดินทางมายังศีรษะเราได้ไหมตอนนี้ไม่ได้ดังนั้นกระเบื้องเป็นตัวกลางที่มีชื่อว่า
วัตถุทึบแสง
อะไรนะคะวัตถุทึบแสงแล้วสังกะสีล่ะ สังกะสี เป็นวัตถุทึบแสงหรือโปร่งใสหรือ ทึบแสงเหมือนกันใช่หรือไม่เอ๊ะแล้วพื้นซีเมนต์ล่ะ
ทึบแสงค่ะ
ทึบแสงกระจกล่ะ
ทึบใส
กระจกล่ะ
โปร่งใส
กระจกล่ะ
โปร่งใส
น้ำขุ่นๆล่ะ
ทึบ
น้ำขุ่นๆน้ำขุ่นๆเนี่ยเหมือนตอนเนี้ย
แสง โปร่งแสง
ยืมน้ำอันนี้เนี่ยน้ำผลไม้เอามากั้นทางเดินของแสงเป็นตัวกลางหน่อยนะ มองเห็นชัดเจนไหมลูก
ไม่
เป็นตัวกลางชนิดใด
โปร่งแสงค่ะ
อะไรนะคะ
โปร่งแสง
เก่งมากอ่ะสรุปร่วมกันกี่ชนิด ตัวกลางมีกี่ชนิด อ้าว1
โปร่งใส 2โปร่งแสง
3
ทึบแสง
วัตถุ
ทึบแสง
ทึบแสงอ้าว